สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งโคกหนองนาสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นโคกหนองนาของพี่สาว อยู่บ้านปะโนอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ เป็นมือใหม่ครับเพิ่งเรียนรู้ในการทำโคกหนองนา ก็นี่ครับ เพชรครบปีแล้วครับ ต้นไม้ก็กำลังเขียวมีต้นพร้าว มีมะพร้าวมีกล้วย ค่อยๆเฮ็ดเสริมกันไปครับก็มีขุดสระไว้ หาหน่วยครับผม ก็มีสระเพิ่นขุดไว้หาหน่วยสระหน่วยนี้ก็มี เฮ็ด ไว้ตรงกลางไว้เฮ็ดไอ้ สำหรับปลูกข้าวครับ ส่วนรอบนอกก็สิขุดลึกลง ก็ส่วนมากสิเป็นบักม่วงเอย ตะไคร้เอยพวกนี้แหละครับ มีกล้วยมี ฝรั่งกิมจู ก็มีต้นพวกต้นแดงต้นประดู่นำนะครับผม ครับปลูกไว้ กำลังหาต้นไม้มาเสริมอยู่ครับ นี่เพิ่นก็หาต้นไม้มาเสริมเรื่อยๆคิดพ้อหยังก็หาซื้อมาเสริม ต้นพร้าวนี่ก็กำลัง เขียวขึ้นงามอยู่ ต้นพร้าวนี่รู้สึกว่าสิหลายต้นอยู่ครับ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ครับก็ลองเบิ่งดู การทำโคกหนองนา ก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย ในการเรียนรู้ใหม่ ต้นไม้กว่าสิใหญ่แต่ละต้นแต่ละนั้นก็ใช้เวลาหลายปีครับผม ก็มีกล้วยแหละครับได้กินไปเรื่อย เป็นพี่เลี้ยงในการ บังแดดบังนั่นให้ ความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ นี่แหละครับก็ย่างมาฮอดสระหน่วยที่3แล้ว ก็ ค่อยๆหาไปครับค่อยๆสร้างไปเดี๋ยวก็เขียวขึ้นเอง ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ จังว่ามือใหม่ก็ คิดหยังบ่ออกคือกันนั่นแหละ ค่อยๆคิดค่อยๆอ่านกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง งานกฐิน งานบุญหลาย บ่ได้ตัดหญ้าบ่ได้หยังก็เพิ่นก็ยากงานเพิ่น ผมมาผมก็ได้มาถ่ายคนเดียว นี่แหละครับก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างไป เฮ็ดโคกหนองนาแบบนี้ แม่เพิ่นก็ถูกใจครับผู้เฒ่าเพิ่นก็ถูกใจนำ ลูกหลานก็ถูกใจหลายมานามาตกปลากัน ถ้ามานาเนี่ยไม่ได้ตกปลาม่วนนี่แหละความสุขของเด็กน้อยครับ มาไร่มานา แต่เก่าเนี่ยคนก็บ่อยากมานาดอก มาก็บ่มีหยัง นี่แม่เพิ่นก็ดีใจอยู่ เห็นก็เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้าง ถึงมันสิยังบ่ทันได้เขียวบ่ทันได้ประสบความสำเร็จก็ยัง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ นี่ก็มีผักติ้วพร้อม ปลูกทุกอย่างครับคิดพ้ออันใดก็ปลูกเอา ก็ไว้ใส่ต้มใส่แกงเนาะผักติ้ว มะพร้าวนี่ค่อนข้างสิหลายอยู่ โอ้ล่ะครับลูกหลานฟังพุ่นเขาก็ตกปลากันอยู่พุ่น สานี่เป็นสาหน่วยใหญ่กว่าหมู่ครับผมเป็น เลิกกว่าหมู่ จำบ่ได้ว่าจักเมตรคือกัน ข้างล่างน่ะก็สิเป็นนาข้าวสำหรับ ที่ว่างๆนี่เพิ่นก็ปล่อย เป็นปลูกหญ้าเพิ่น ไว้ให้งัวเพิ่นครับ ข้าวปีนี้ก็งามคักครับ ปีนี้งามคักอยู่ ทางนาเชือกน้ำบ่ท่วมคือเพิ่นเด้อครับ ข้าวงามคักทางนู้นก็เป็นป่าอ้อย เพิ่นก็ปลูกทั้งอ้อยนะครับปลูกทั้งอ้อยทั้งมัน ก็เฮ็ดเสริมๆกันไปครับ บ่ได้ถิ่ม นาข้าวก็บ่ได้ถิ่มอ้อยมันก็บ่ได้ถิ่มเฮ็ดไปเรื่อย ยังเฮ็ดคือเก่า เฮ็ดโคกหนองนามาเสริม พู้นล่ะครับพู้นอยู่ฝั่งพู้นหลานชาย ตกปลา เป็นความสุขของเด็กๆครับผม เขาตกได้ไปเขาก็ไปต้มไปจี้กิน ก็ บ่ได้ห้ามเขา ก็ให้เขาตกพอได้เขาอิ่มไปก็มีความสุขเขาล่ะครับผม ลูกหลานอิ่มท้อง บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้มองไปใส่กับต้นไม้เขียวแน่เขาเขียวแน่ ก็ สบายหูสบายตาครับผม เนี่ยสระน้อยนี่เลิกกว่าหมู่ มีผักติ้วผักหยังไว้แต่ต้มปลาเนาะ สระนี่เพิ่นสิปล่อยปลาดุกปลา สระเนี่ยครับปล่อยปลาดุก มาเบิ่งหลานชายตกปลาครับบัดนี้ ของมักของชอบเขาหลาย มานากันนี่ล่ะได้ม่วนก็ญ้อนได้ตกปลานี่แหละ เป็นได้ปลาไป แล้วก็ตกม่วนของเขานะครับ ตกแล้วเขาก็ตกก็ไปกินของเขาล่ะนั่นเด้ ได้แล้ว เสื้อแดงๆนี่แฮงมันหลายเสื้อแดงๆ มานามาให้มานากับ พ้อธรรมชาติแน่ มีหม่องตกปลาแน่ กับความสุขครับความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กน้อย ปลาใหญ่ปลาน้อยก็บ่ได้ว่ากันก็เขาตกได้ก็ปล่อยเขาไปจี้ไป เขาสิไปปิ้งไปย่างก็ปล่อยเขาครับ เป็นความสุขของเขา ก็เห็นตกได้หลายตัวแล้วนะครับก็ตกได้ก็มาหย่อนไว้ข้างหลัง ตกได้ก็มาหย่อนไว้ข้างหลัง นี่แหละครับความสุข การทำโคกหนองนาครับผม ก็ค่อยๆเติมต้นไม้ลงไปเรื่อยๆค่อยๆเติมปลาค่อยๆได้ปลาอีกแล้ว แล้วก็มีหอย ขมพวกกุ้งฝอยหมู่นี่แหละครับผม ก็พอได้กินครับ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปส่วน สิลงหอยอย่างอื่นหรือว่าสิลงปลากระชังอ่ะอันนั้นก็ค่อย คิดค่อยอ่านกันไปครับผม ค่อยๆต่อยอดไป ตอนนี้ก็มีโครงการหาต้นไม้มาลงอยู่ จั่งใดก็ สำหรับเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่เฮ็ดโคกหนองนามือใหม่ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆคิดไปครับผม มันต้องสำเร็จ ถ้าคนมันถ้าคนเฮ็ดเอาอีหลีนะ ก็ ฝากไว้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ เกษตรลงทุนน้อยค่อยๆทำครับ